Life doesn't always go as planned, but every challenge comes with a lesson. I share real stories about life in the US, the struggles, the wins, and everything in between. If you are curious about what it's really like, stick around. You might just learn something new.
สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะ เราจะมาอัปเดตสถานการณ์ สภาพเศรษฐกิจแล้วก็หลาย ๆ อย่างในสหรัฐอเมริกากันอีกนะคะ ต้องบอกว่าตัวเองก็ไม่ได้อัปเดตมาสักพักหนึ่งแล้วเนาะกับเกี่ยวกับสถานการณ์ เพราะว่ามันมีเหตุการณ์อะไรมาทุกวันทุกวันอะทุกคนรวบรวมข้อมูลมาเนี่ย แล้วเดี๋ยวมันก็เปลี่ยนไปเปลี่ยนมาไงก็เลยไม่ได้อัปเดต แล้วก็ บางทีอะเราดูข่าวมากๆเนาะเราก็จิตตกทั้งสารคดีอะไร ทั้งๆที่เป็นคนชอบดูมากๆ มันมีแต่เรื่องที่น่าปวดหัวเนาะวันนี้ก็ได้รวบรวม 6 อย่างที่เกี่ยวกับสถานการณ์ในอเมริกาเนี่ยจะมาอัปเดตกับทุกคนนะ อันแรกเลยคือทรัมป์เนี่ยได้ให้สถานะผู้ลี้ภัยกับคนผิวขาวจากประเทศ South Africa การ ทำแบบนี้ค่อนข้างที่จะเป็นการย้อนแย้งกับนโยบายของทรัมป์เอง แล้วมันก็เป็นการที่ ทำให้เห็นว่า หลาย ๆ คนนะก็คิดว่ามันเป็นการเหมือนการเหยียดผิวเนาะให้ความสำคัญกับคนที่มีผิวขาวมากกว่าคน ผิวสีอื่น ๆ เพราะว่าในตอนนี้ในประเทศสหรัฐอเมริกาเองเนี่ยมีการ deport หรือว่าส่งคนกลับบ้านเยอะมากแล้วก็ยกเลิก โปรแกรมของผู้ลี้ภัยต่างๆ อย่างเช่น ชาวอัฟกัน ซึ่งชาวอัฟกันหลาย ๆ คนเนี่ยที่เขาได้มาในโปรแกรมที่มาอยู่ในอเมริกาก็เพราะว่าในตอนที่มีสงครามใช่ไหมเขาช่วยเหลือ รัฐบาลสหรัฐอเมริกา แต่ตอนนี้อยู่ดีๆ ก็ได้ยกเลิกโปรแกรมของเขาเนี่ยมันทำให้เขารู้สึกว่าเขาว่าถูก หักหลัง หลาย ๆ คนก็ยังมีญาติพี่น้องที่อยู่ในประเทศอัฟกานิสถานที่ต้องการจะย้ายมา แล้วเขาก็เรียกร้องว่าเออขอให้อเมริกาเนี่ยรักษาคำพูด ที่จะช่วยเหลือเขาด้วย เหมือนกับตอนที่เขาช่วย ประเทศอเมริกาในตอนที่เกิดสงคราม พอทรัมป์เนี่ย หยุดโปรแกรมที่ช่วยเหลือเหล่านี้ คนอัฟกานิสถานเขาไม่ได้เป็นคนผิวขาวใช่ไหม แล้วก็หลาย ๆ คนที่ต้องการ เป็นผู้ลี้ภัยมาอยู่ที่ อเมริกาเนี่ยก็ไม่ใช่คนผิวขาว แล้วทรัมป์ก็มีนโยบายที่ไม่ต้อนรับส่งกลับ แต่ดันไปให้คนผิวขาวในประเทศ South Africa เนี่ย เข้ามา อันนี้มันเหมือนเป็นการตบหน้าคนผิวสีอื่น ๆ อย่างเรา แล้วก็เป็นการเน้นย้ำว่า มันมีการเหยียดผิว ตอนที่ทรัมป์เข้ามาเนี่ยก็มีการยกเลิก DEI โปรแกรมหรือว่าโปรแกรมที่ Diversity Equity Inclusive ใช่ไหมเป็นโปรแกรมที่ให้ความสำคัญกับความแตกต่างของคนน่ะทั้งแบบคนที่ไม่ใช่คนผิวขาวอ่ะคนแบบเราผู้หญิง LGBTQ อะไรแบบเนี้ยเมื่อทรัมป์ยกเลิกอันนี้ไป มันก็เป็นการที่ raise alarm อยู่แล้วนะทุกคนก็เอ้ยทำไมถึงทำแบบนี้ แล้วยิ่งมาทำแบบให้สถานะผู้ลี้ภัยกับคนผิวขาว มันยิ่งเป็นการตอกย้ำว่าทรัมป์เนี่ยให้ความสำคัญกับคนผิวขาว ซึ่งมันทำให้สถานการณ์ของคนผิวสีอื่นๆ คนกลุ่มอื่นๆ minority อย่างเราเนี่ย รู้สึกแย่ แต่ไม่ว่ายังไงก็ตามถึงว่ารัฐบาลกลางสหรัฐเนี่ยจะเน้น favor คนผิวขาวก็ตาม แต่ว่าถ้าเรามาดูตามรัฐอย่างตัวเองอยู่รัฐโอเรกอนเนี่ยไม่ได้รู้สึกอะไรถึงความเปลี่ยนแปลง ทางรัฐเองก็ยังให้การสนับสนุน diversity ความแตกต่างของคนminority แบบเราอยู่เหมือนเดิม ตัวเองก็ยังได้รับความสนับสนุนในเรื่องของทุนที่จะมาปรับปรุงธุรกิจอะไร อันนี้เหมือนเดิมไม่มีการเปลี่ยนแปลง แต่ในระดับ federal เนี่ยมันมีการ shift ของ policy ที่ favor คนผิวขาวมากขึ้นเนาะ อันต่อมาคือในที่สุด tariff ก็ temporary pause นะทุกคนก็หยุดพักผ่อน 90 วันเนาะ แต่ถึงหยุดพักผ่อนก็ไม่ได้หมายความว่ามันเป็น zero มันไม่ได้เป็นศูนย์นะ มันก็ยังมีกำแพงภาษีอยู่สำหรับสินค้าจีนเนี่ยคือ 30%เนาะ แล้วก็สำหรับสินค้าสหรัฐส่งออกเนี่ย 10%ทีเนี้ยทุกคนก็คาดอยู่แล้วนะว่ามันจะต้องมีการหยุดเพราะว่าอะไร เพราะว่าหุ้นตกหนักมาก มันมีผลกระทบกับคนรวยนะทุกคน เมื่ออะไรก็ตามที่มีผลกระทบต่อคนรวย เราก็รู้ได้ว่ามันไม่น่าจะยืนยาวนาน แต่จะบอกว่าไอ้ tariff เนี่ยมันมีผลกระทบต่อคนธรรมดาแบบเราค่อนข้างเยอะมาก เมื่อวานนี้ตัวเองฟังข่าวนะ แล้วเขาก็บอกว่าตั้งแต่มี tariff เนี่ยสหรัฐอเมริกาขาดดุลการค้าน้อยลง ซึ่งเหมือนจะเป็นสิ่งที่ดี แต่ขอบอกว่าไอ้เงินที่เก็บไปเพื่อให้ขาดดุลการค้าที่น้อยลงเนี่ย มันเป็นเงินของคนธรรมดาธรรมดาแบบพวกเรา มันไม่ใช่เงินของคนที่ร่ำรวย wealthy คนพวกนั้นเนี่ยไม่ได้รับผลกระทบอะไร แต่พวกเราสิที่จะต้องมาจ่าย ค่าสินค้าที่เราซื้อจากการตั้งกำแพงภาษี เมื่อวันก่อนได้อ่านโพสต์ของพี่ปุ้มนะซึ่งเป็นเจ้าของร้าน gift shop อยู่ที่พอร์ตแลนด์ที่เคยไปสัมภาษณ์ใช่ไหมไอ้ภาษีเนี่ยเมื่อก่อนเนี้ยคือถ้าพี่เขาสั่งของมาจากประเทศต่างๆเนี่ยถ้ามันน้อยกว่า 800 เหรียญเนี่ยก็คือไม่ต้องจ่ายภาษี พี่เขาก็สามารถที่จะเอาของมาขาย ในราคาที่คนจับต้องได้ทุกคน แต่ว่าตั้งแต่ขึ้นภาษีเนี่ยคือพี่เขามีการสั่งของมาจากประเทศต่างๆนะไม่ใช่เฉพาะจีน แต่จะโดนภาษีถ้าผลิตที่ประเทศจีน มันก็เลยทำให้มีพี่เขาต้องไปยกเลิกหลาย ๆ ออเดอร์ใช่ไหมแล้วก็มีออเดอร์หนึ่งเนี่ยที่มันแค่ 700 เหรียญนะทุกคน พี่เขาสั่งมา แต่โดนภาษีทั้งหมดที่ต้องจ่ายคือ 1,300 เหรียญ พี่เขาก็ต้องสั่งอันนี้เป็นล็อตสุดท้ายนะ เพราะว่าถ้าภาษีมันไม่หยุดเนี่ย ราคาที่ขึ้นถึงเอาเข้ามา มันก็ไม่มีคนซื้อนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยไอการที่ pause tariff ไว้ก่อนหรือว่าลดระดับภาษีลงเนี่ย มันก็ส่งผลดีกับธุรกิจขนาดเล็กอย่างพวกเราด้วย คนอเมริกันตอนนี้หลาย ๆ คนก็ค่อนข้างที่จะ frustrated กับสิ่งที่เกิดขึ้น ไม่ค่อยพอใจกับผลงานของทรัมป์สักเท่าไหร่เนาะ เราลองดูอย่างการเลือกตั้งครั้งล่าสุดที่เนบราสกาที่โอมาฮาเนาะ คือปกติแล้วว่า Republican น่าจะชนะการเลือกตั้ง Mayor Race ครั้งนี้ แต่ว่าคนเนี่ยก็ไปเลือกเดโมแครตอย่างหนึ่งก็น่าจะมาจากสถานการณ์ที่ไม่ค่อยดีตอนนี้ในสหรัฐอเมริกา อันต่อมาคือตลาดหุ้นก็rebound ไปแล้วนะทุกคน ในตอนที่หลาย ๆ คนอะ panic sell อย่างที่บอกว่าเวลาที่คนอย่างเราได้รับข่าวสารแบบนี้หลาย ๆ คน panic sell นะ ขายไปแล้วคนรวยเขาก็มาช้อนซื้อ มันก็ทำให้เขายิ่งรวยขึ้นเนาะสำหรับตัวเองแล้วว่าเออเราไม่ได้ขายเนาะแต่ว่าเราก็ยังคงซื้อรายเดือนตาม step เหมือนเดิมเป็น automatic investment นะทุกคน เพราะว่าหลาย ๆ expert เขาก็จะบอกว่าถ้าเราลงทุนระยะยาวอะตลาดหุ้นขึ้นขึ้นลงลงในระยะสั้นเนี่ย มันไม่น่าจะส่งผลกระทบอะไร คือการลงทุนเนี่ยเราก็ควรที่จะทำให้มันเป็นนิสัยนะทุกคนสำหรับตัวเองคือ set automatic investment ทุก ๆ เดือนไปเลยเนาะ แล้วก็อาจจะมีบางส่วนที่เรามาปรับ strategy ดูว่าเฮ้ยอาจจะหุ้นตัวนี้ไม่น่าลงทุนเราก็ไปซื้ออย่างอื่นอะไรแบบนี้เนาะ ปรับ strategy เล็ก ๆ น้อย ๆ แต่ว่าการลงทุนควรจะเป็นทำให้มันเป็นนิสัย จะขอยกตัวอย่างแม่ตัวเองละกัน ในตอนเด็กๆจำได้เลย แกจะบอกว่าเดี๋ยวแม่จะฝากธนาคารให้หนูทุกเดือนนะ เดือนละ 500 แล้วแกก็ฝากไป 500 500 500 ประมาณแบบ3-4 เดือนอะแล้วแกก็ไปถอนมาหมด แล้วแกก็บอกว่า เฮ้ย ไม่เป็นไร เดี๋ยว เอาออกมาใช้ก่อนแม่เดือดร้อนแล้วเดี๋ยวแม่จะฝาก กลับเข้าใหม่แล้วแกก็ เนี่ย1 2 3 เดือนแล้วก็ถอนคือตอนนี้ตัวเอง40กว่าแล้วอะ0 บาทนะทุกคนที่แม่บอกว่าฝากให้เดือนละ500อะคือ0 บาทนะไม่เคยได้อะไรเลยทีนี้อยากจะบอกทุกคนว่าบางทีอะ เราซื้อมาขายไปแล้ว มันไม่เป็นนิสัยอะแล้วสุดท้ายเราอาจจะไม่ได้ลงทุนเลยสักบาทเดียวเนาะต่อมาคือตัวเลขทางเศรษฐกิจของสหรัฐอเมริกาเนี่ยจริงๆแล้วยังดีอยู่นะแล้วก็ inflation เนี่ย มันเริ่มที่จะลดลงแต่ว่าพอเรามาดูสถานการณ์จริงหน้างานอะทุกๆคนเนี่ย ตาม Data ของปีล่าสุดเลยอะ2025 เนี่ย 63% ของคนอเมริกันก็ยังคงที่จะอยู่แบบ paycheck to paycheck หรือว่าเดือนชนเดือนนะ 40% ของคน ทั่วๆไปแบบเราเนี่ยไม่สามารถที่จะ cover ไม่สามารถที่จะจ่ายค่าใช้จ่ายฉุกเฉิน มีเงินไม่ถึง 1,000 เหรียญที่จะ cover อะไรต่างๆได้มันค่อนข้างที่จะย้อนแย้งเนาะระหว่างสภาพเศรษฐกิจจริงๆของคนทั่วๆไปกับ ตัวเลขที่เขาเอามาวัดค่าว่าสภาพเศรษฐกิจเป็นยังไงเนาะเศรษฐกิจของสหรัฐอเมริกาโดยภาพรวมก็ยังไม่ได้ดีขึ้นนะทุกคนแล้ววันนี้อยากจะแชร์ด้วยเพราะว่าแฟนเนี่ย ตั้งแต่ต้นปี เมื่อน่าจะประมาณ2เดือนหนึ่งที่ผ่านมาเนี่ยแฟนคือเป็นโรคอะไรก็ไม่รู้ซึ่งหมอเนี่ยหาสาเหตุไม่ได้เนาะแล้ว ไม่สามารถทำงานได้เลยตัวเองก็คือตอนนี้ไปทำงานแทนแฟนนะเพราะเราขายของใช่ไหมเราก็ไปขายแทนแฟนซึ่งตรงนี้มันทำให้รายได้ของเราลดลงแน่นอนยิ่งตรงนี้อยากจะบอกว่าถ้าเราไม่มีเงินเก็บป่านนี้เราอยู่ไม่ได้แล้วนะเพราะว่าในชีวิตประจำวันของเราอะค่าใช้จ่ายทุกอย่างยังเหมือนเดิมนะเราก็ต้องจ่ายค่าบ้านเนาะค่าน้องหมาอะไรต่างๆค่าประกัน ทุกๆอย่าง สิ่งของที่แพงขึ้นเรายังต้องจ่ายถ้าแฟนเนี่ยเพิ่งอายุแค่37เองนะแล้วมาเกิดเหตุการณ์อย่างนี้เราก็ยังไม่รู้ว่าอีกนานแค่ไหนอะหมอถึงจะรู้ว่าเขาเป็นโรคอะไรและในระหว่างนี้คือเขาก็ทำงานอะไรไม่ได้ เพราะฉะนั้นเนี่ย การมีเงินเก็บในช่วงที่สถานการณ์ เศรษฐกิจอาจจะไม่ค่อยดีด้วยแล้วก็ ในช่วงที่ life happens เนี่ยมันก็เป็นสิ่งที่สำคัญมากๆที่จะช่วยให้เราไม่ต้องเสียบ้านเสียรถเสียอนาคตเสียทุกอย่างที่เราได้สร้างมาเนาะ อันต่อมาสหรัฐอเมริกาเนี่ยเป็นประเทศที่สร้าง pollution ค่อนข้างเยอะเป็นอันดับต้นๆของโลกเนาะในสมัยไบเดนเนี่ยเขาก็ได้มีการ สนับสนุนในเรื่องของ Green Energy อะไรก็ตามแต่ซึ่งตอนนี้ทรัมป์ก็ ยกเลิก อย่างเช่น ยกเลิกสัญญาเรื่อง wind farm เนาะไอ้กังหันลมที่ผลิตไฟฟ้า Green Energy อะไรต่างๆ แล้วก็ยังยกเลิกอะไรอีกจิปาถะทำให้สหรัฐอเมริกาตอนนี้นะ Climate Change Performance Index เนี่ยตกลงมาอยู่ที่อันดับที่ 43 นะในปี 2025 ลองเทียบกับประเทศไทย ประเทศไทยอยู่ที่อันดับ 24 นะชนะนะ จะบอกให้ การที่สหรัฐอเมริกาเลิกลงทุนใน Green Energy อะไรแบบนี้ มันแน่นอนต้องส่งผลกับ ทั่วโลกอะ่ะ เพราะเราก็เห็นเห็นกันอยู่ว่าไอ้ climate change เนี่ยมันทำให้ เกิดความปั่นป่วนภายในโลกมาก ตอนนี้ยังแย่ขนาดนี้คิดดูว่าอีก100 ปีอ่ะมันจะเป็นยังไง ต่อมา มีการเสนอให้ ตัดงบของ Medicaid หรือว่าประกันสุขภาพของคนที่มี รายได้น้อย อันนี้คือยังเป็นอยู่ในช่วงของการถกเถียงกันอยู่เนาะ แต่ว่าอันเนี้ยตัวเองรู้สึกว่าเป็นอะไรที่ไม่น่าทำ เพราะว่าการที่เราตัดความช่วยเหลือให้กับผู้ที่มีรายได้น้อย หรือว่าคนที่ไม่มีประกันสุขภาพ อย่างเช่นถ้าใครจะมาเริ่มต้นใหม่ในอเมริกาเนี่ยเราอาจจะเป็นเด็กเสิร์ฟเราไม่มีประกันสุขภาพ Medicaid เนี่ยสามารถ ช่วยเราได้ให้เรามีประกันสุขภาพ คือถ้าเราเกิดว่าไม่ช่วยคนเหล่านี้นะไปตัดงบอะไรของคนที่มีรายได้ปานกลางถึงรายได้น้อย นอกจากว่าเขาไม่สามารถสร้างชีวิตของเขาให้ดีขึ้นได้แล้วเนี่ย ถ้าเกิดว่าเขา หมดตัวจากค่ารักษาพยาบาลต้องไปเป็น homeless มันกลายมาเป็นปัญหาสังคมนะทุกคน ถ้าเราไม่มี healthcare ให้กับคนที่มีปัญหาทางสุขภาพจิต คนที่มีปัญหาเรื่องการติดยา ในสุดท้ายเนี่ย มันก็กลายมาเป็นปัญหาสังคม ซึ่งเราก็ต้องเอาภาษีของเราเนี่ยไปช่วยเหลือเขาอยู่ดี homeless camp ต่างๆ ก็ต้อง ที่พอร์ตแลนด์เนี่ย เห็นบ่อยมากก็คือจะทำความสะอาดทำความสะอาด แต่ถ้าเราไม่ช่วยพวกเขา พวกเขาก็ต้องไปอยู่ที่อื่น พอไปอยู่ที่อื่นเราก็ไปทำความสะอาด เราใช้เงินทำความสะอาดทำความสะอาดใช้เงิน ไปกับสิ่งแบบนี้ทำไปเรื่อยๆ แต่ถ้าเราไม่ได้ช่วยเหลือให้พวกเขาเนี่ย ออกจากสภาพแบบนั้นได้อะ สุดท้ายมันก็กลายมาเป็นเงินของเราอะที่จะต้องเอาไปอุ้มเขาอยู่ดี สุดท้ายนี้นะคะ ถ้าใครอยากให้อัปเดตเรื่องอะไรเนี่ยก็คอมเมนต์เข้ามาได้ เพราะว่าจริงๆแล้วมันมีเรื่อง เป็นร้อยเป็นพันนะตอนนี้ให้อัปเดต แต่ว่าเราก็เลือกมา เป็นแค่บางอย่างเท่านั้น เพราะว่าถ้าเราดูหมดทุกอย่างเนี่ยจิตตกแน่นอน If you found this video helpful, hit that like button for me, <laughs> share with your friends, and subscribe for more. I'll see you in the next one.